เฮ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เกร็ดข้อมูลมันพิภพทะเลเพลิง ความสามารถหนึ่งของเฉินรุ่ย เปลี่ยนพื้นพิภพหลอมเหลวกลายเป็นแมกมา มีชื่อเรียกจากคนอ่านว่ากระทะทองแดงเดินดิน
เฮ้ แกนะแก บุกมาปาไฟถึงห้องแล้วยังมาวางกับดักเอาไว้อีก จริงสิ ในนิยายมีห่อเหินเดินได้ ฉันเคยอ่านเจอ นั่งระบบให้ฉันเหอะ
หล่อนอย่ามาขี้โกง ค่าวิสัยที่ปลดล็อกธาตุเดินอากาศ คือ 300 แต้ม ตอนนี้มีอยู่ 160 แต้ม จะเอาจากไหนมาหักลบ แต้มมันไม่ใช่สบายเดเฮนะเฮ้ย เพิ่มลูกหลานเองได้นะ ถ้าหล่อนไม่ทำภารกิจนะ
หน่อยนั่งระบบขี้งก ฉันลุยเองก็ได้